สวัสดีครับท่านผู้รับชมคลิปวิดีโอทุกท่านพบกับผมช่องพงษ์จินดาบรรลัยยนต์ วันนี้มาดูหม้อน้ำนะครับดูแลเปลี่ยนถ่ายเห็นไหมครับสีแดงๆสนิม ทิ้งไว้อย่างนี้อันตรายนะครับไม่ดีตัวนี้เพิ่งเปลี่ยนไปฝาหม้อน้ำตัวเก่ามันหลุดขาดก็จะเปลี่ยน วันนี้ผมจะมาถ่ายน้ำหม้อน้ำเนี่ยแหละครับมันเป็นสนิมหมดละอย่างว่านะครับทิ้งไว้อันตรายเดี๋ยวเป็นสนิมทะลุอาจจะหม้อน้ำทะลุรั่วหรืออันตรายถึงเครื่องเสื้อสูบ ทะลุประเก็นทะลุอื่นๆเข้าไปหาห้องเผาไหม้นะครับฉะนั้นก็ดูแลทำความสะอาดเปลี่ยนถ่ายน้ำออกให้หมดและใส่น้ำยากันสนิมหล่อเย็นเข้าไปนะครับก่อนอื่นต้องรอให้เครื่องเย็นนะครับถ้าขับมาร้อนๆนี่อันตรายไปเปิดฝาอาจจะพุ่งหรือมันร้อน ไหม้มือหรือทำให้เครื่องจากร้อนๆเปลี่ยนอุณหภูมิกระทันหันถ้าเราไปถ่ายน้ำออกนะครับ อาจจะมีโอกาสฝาโก่งกันได้อีกฉะนั้นต้องทิ้งเครื่องไว้ให้เย็นหรืออุ่นๆพอประมาณถ้าค่ำไม่ดีนะครับมันมองไม่เห็น ไม่ใช่ไม่ใช่เย็นอย่างนั้นนะครับหมายถึงว่าอุณหภูมิไม่ร้อนโอเคเราก็มาจัดเตรียมพื้นที่กันครับการเปลี่ยนถ่ายน้ำระบายความร้อนนะครับสำคัญถ้าเป็นสนิม อย่างคันนี้ผมซื้อมาว่าจะเปลี่ยนถ่ายน้ำออกก่อนค่อยขายเพราะฉะนั้น คนที่ซื้อต่อผมนี่รอซื้อสบายใจได้เลยนะครับทำไปหลายอย่างถ้าไม่นี่ก็ตามดูคลิปหลังๆก่อนๆนั้นมานะครับการถ่ายมีอยู่สองวิธี เนื่องจากสาเหตุนะครับมันมีวาล์วน้ำอยู่ด้านล่างของจานจ่ายข้างๆจานจ่ายฉะนั้นวิธีแรกก็คือเปลี่ยนหม้อน้ำเปลี่ยนถ่ายด้านล่างหม้อน้ำนะครับปล่อยออก จากนั้นก็เติมให้เต็มแล้วก็ไปขับให้ร้อนให้ใบพัดให้พัดลมทำงานสักรอบสองรอบก็คือให้วาล์วน้ำมันเปิดสักครั้งสองครั้งเพราะว่าเราปล่อยแค่น้ำในหม้อน้ำนี้จะไม่หมดนะครับยังมีน้ำขังที่เป็นสนิมอยู่ด้านในฉะนั้นเราต้องสตาร์ทเครื่องหรือออกไปขับนะครับให้วาล์วน้ำมันเปิดนั่นนะครับไม่ฉะนั้นก็ ถือว่าเปลี่ยนถ่ายไม่หมดสักสองสามรอบจนกว่าน้ำจะใสไม่มีสนิมเนี่ย แดงๆ ก็จะทำอย่างนี้จนกว่ามันสะอาดวิธีที่สองวิธีนี้จะดีกว่าก็คือถอดวาล์วน้ำออกเลย จากนั้นก็เอาสายยางดันน้ำไล่น้ำในระบบออกให้หมดนะครับน้ำเก่าออกให้หมดวิธีนี้จะดันเศษต่างๆออกมาด้วยดีกว่างั้นผมจะทำวิธีที่สองก็คือถอดวาล์วน้ำนั่นเองนะครับ ซึ่งอาจจะยุ่งยากขึ้นมาหน่อยตอนแรกก็ ก็เคลียร์พื้นที่ครับถอดกรองอากาศสำหรับวาล์วน้ำถ้ารุ่นนี้นะครับ Toyota Soluna ห้า เอ เอฟ อี เนี่ยครับมันอยู่ตรงนี้น็อตเบอร์สิบนี่ที่ผมชี้อยู่ด้านล่างนี้เบอร์สิบสองตัวเราก็ถอดเบอร์สิบนี้แล้วก็ถอดท่อน้ำที่ไปต่อกับวาล์วน้ำเนี่ยครับถอดตัวนี้ด้วยหรือไม่ก็ถอดจานจ่ายถอดกรองไปด้วยมันจะได้โล่งๆนะครับแต่ขี้เกียจถอดเยอะประกอบเยอะจะถอดแค่ตัวนั้นนะครับก็ให้ดูว่ามันอยู่ตรงไหนโอเคครับเรามาลุยเลยที่จะถอด วาล์วน้ำนะครับก็จะมาปล่อยน้ำทิ้งก่อน ถ้าหม้อน้ำแต่ละรุ่นนะครับ ก็จะอยู่ตำแหน่งที่แตกต่างกันออกไปบ้าง อย่างตัวนี้เป็นอยู่ด้านนี้ บางรุ่นอยู่ด้านล่าง ใช้เหรียญใช้ไขควงแบนหมุน ตัวนี้ใช้ก๊อกแต่ว่าแน่นเหลือเกิน ก็จอดในที่มันระบายง่ายๆหน่อย โอ้โห สนิม ไม่อยากจะพูด ไม่อยากจะบรรยายนะครับ ทิ้งไว้อันตราย ฉะนั้นท่านที่ ซื้อต่อจากผมนี่สบายใจครับ ทำเกือบทุกอย่างจนดีไม่มีอะไรจะทำนั่นแหละ ถึงปล่อยออกแล้วหาคันอื่นมาทำเพื่อถ่ายคลิปใหม่นะครับอันนี้ก็ปล่อยน้ำทิ้งไป อะไรล่ะ ติดมาด้วย น้ำยังอุ่นๆอยู่บ้างนะครับ จอดในที่ลาดเอียงนิดหนึ่ง ตรงนี้บริเวณที่ผมใช้ล้างรถมันก็เลยไม่ไม่เจิงนอง มันจะไหลไปหลังรถ ไม่เฉอะแฉะนะครับ แล้วก็ถอดวาล์วน้ำ นี่ครับวาล์วน้ำออกมาแล้ว เมื่อเย็นมันจะปิดแต่พอร้อนมันจะเริ่มเปิดวาล์วนะครับ ตัวนี้ไปล้างทำความสะอาด และก็ผมจะลองเอาไปต้มทดลองดูนะครับ ตัวนี้ส่วนตัวนี้เราก็ขันกลับคืนเข้าดังเดิมเพื่อไล่น้ำใช้เบอร์สิบขันก่อน เราก็เปิดน้ำใส่ตรงที่เติม โดยจะยังไม่ปิดตัวระบายน้ำด้านล่าง เพื่อตัวนี้คือไล่น้ำจาก จากหม้อน้ำนะครับ
อะไรนะมามา
นี่ครับ เนี่ยใสละ เมื่อกี้ยังแดงๆเป็นสนิมจนใสแล้วครับ อ่าไล่เลยครับ เห็นไหมครับ ก็ยังอยู่แดงๆอยู่บ้าง ไปไปเรื่อยๆ วิธีนี้ จะสะอาดกว่า สักพักนะครับ ดูว่าน้ำในหม้อน้ำใสจริงแล้ว เราก็ฝาหม้อน้ำ หมุนปิดเข้าไป คราวนี้จะไล่ในเครื่องยนต์แล้วครับ การไล่น้ำในเครื่องยนต์ตามซอกซอนต่างๆในเครื่องยนต์นะครับ จะดันตรงนี้
หนาวเมื่อ
น้ำจะไปด้านล่างนะครับ ดันกลับมาช่องนี้ ฉะนั้นผมจะเปิดที่ช่องนี้ หรือไม่ก็ตรงนี้ก็ได้ แต่ต้องหาอะไรมาปิด ครับ
เนี่ย
จากนั้นก็เปิดน้ำโดยปิด ตรงนี้ไว้นะครับ น้ำก็จะเข้าหม้อน้ำผ่าน ห้องเครื่องแล้วจะออกมาตรงนี้ เปิดเลย เห็นไหมครับ เอาจนใส วิธีนี้จะสะอาด แล้วก็ ไปซื้อ น้ำหล่อเย็นเตรียมไว้เลยครับ หรือจะปล่อยน้ำเข้าด้านนี้ ดันออกทางเดิม ดันออก ทางหม้อน้ำบ้างก็ได้นะครับ ใสแล้วครับ ใสปิ้งเลย แล้วก็ลองดันกลับดู ดันกลับก็คือ ยัดน้ำด้านนี้ มันก็จะไหลออกด้านนี้ ยังแดงบ้างเล็กน้อย ก็จนน้ำใสสลับไปสลับมานะครับ ดันหม้อน้ำลงด้านล่างขึ้นเข้าเครื่องออกนี้ หรือดันนี้เข้าเครื่อง ขึ้นหม้อน้ำออกสลับไปสลับมา จนน้ำใสจนใสแล้วครับ จากนั้นก็เตรียม น้ำยาหล่อเย็นมาใส่นะครับ นี่คือ หม้อพักนะครับ ตัวนี้เราก็ต้องเอาออกมา ทำความสะอาดด้วย อืมแม่น้ำสายเลือดเลยครับ แดงแย่มากเข้าไปล้างติดตั้งเช่นเดิมนะครับ ส่วนจุดอื่นๆนะครับ เราก็ประกอบเข้าคืนไม่ว่าจะเป็นวาล์วน้ำนะครับ ท่อต่างๆขันกลับเข้าคืน แล้วก็ด้านนู้นด้านล่างฝาระบายน้ำ ก็ขันเข้าแล้วก็เติมน้ำตอนนี้ผมเติมแล้ว ก็รอดูว่ามันจะแห้งไหม อย่าเพิ่งเติมน้ำหล่อเย็นให้ทดลองใช้งานดูก่อนสักวันสองวันนะครับ ถ้ามันน้ำไม่แห้งไม่มีจุดรั่วซึมแล้วเราค่อยเปลี่ยนปล่อยน้ำออกนิดหนึ่งแล้วก็เติมน้ำหล่อเย็นไปผสมนะครับ เช็ดคราบน้ำให้แห้งนะครับหลาทุกจุด โดยเฉพาะบริเวณที่เราได้ถอดไปเหมือนจุดนี้ต้องดูว่ามันจะรั่วซึมหรือเปล่า ตรงวาล์วน้ำตรงข้อต่อที่ถอดด้วย จากนั้นสตาร์ทเครื่องให้อุ่นหรือลองวิ่งให้ พัดลมหมุนสักรอบสองรอบแล้วมาดูว่ามีน้ำหายไปไหม สังเกตอุณหภูมินะครับ ต้องไม่เกินครึ่งของหน้าปัด แล้วก็เมื่อน้ำเย็นเราก็ลองเปิดดู ถ้าไม่หายไม่มีจุดรั่วซึมเราก็ ไปปล่อยทิ้งนิดหนึ่งเติมน้ำยาได้ครับ จากที่สตาร์ททิ้งไว้แล้วก็ไปลองขับ แล้วรอจนพัดลมต่อวาล์วน้ำเปิดนะครับ มันร้อนทั้งบนทั้งล่าง ถ้ามันไม่เปิดมันจะร้อนเฉพาะด้านบนด้านล่างไม่ร้อนนี้มันก็ ทำงานละ น้ำก็ไม่หายนะครับ มันพร่องไปนิดหนึ่งเพราะว่าถังพักตัวนี้มันแตก นะครับ ฉะนั้นก็ปล่อยน้ำออกนิดหนึ่งเพื่อจะเติมนะครับ ปล่อยให้ไหลลงด้านล่าง ก็ดูว่ายังมีสนิมไหมไม่มีนะครับ น้ำใส ปล่อยออกสัก พอประมาณ น้ำยาข้อดีก็คือ เพิ่มจุดเดือดนะครับทำให้อุ่นเครื่องได้เร็ว แล้วก็กันสนิมขจัดคราบนะครับ กันการเกิดสนิมได้ จากนั้นก็เปิดน้ำยาเติมได้เลยครับ วิธีนี้หมดจด แต่ถ้าเราถ่ายน้ำเฉยๆ ไม่เติมน้ำน้ำยาหล่อเย็นก็ได้ไม่นานนะครับ เดี๋ยวก็สนิมขึ้นอีก ข้อดีของน้ำยาหล่อเย็นก็อย่างที่บอกเพิ่มจุดเดือดอุ่นเครื่องยนต์ได้เร็ว แล้วก็เวลามันรั่วตรงไหนมันก็จะทำให้เราเห็นสี อย่างตัวนี้เป็นสีเขียวๆ ถ้ามันรั่วเราจะเห็นเขียวๆเป็นคราบนะครับ ถ้าน้ำธรรมดามันรั่วเราจะสังเกตไม่ค่อยรู้ เติมเข้าไปเลย แล้วก็เติมน้ำให้เต็มดังเดิมครับ ตัวนี้เต็มไปหน่อยครับ แล้วก็ปิดฝา ล้างพวกคราบ ที่มันหกออกด้วยเผื่อไว้สังเกตคราวหน้านะครับถ้ามีสีแปลกปลอมก็มีการรั่วซึมแค่นี้เสร็จเรียบร้อยจะไม่มีสนิมรบกวนอีกแล้วครับหลายๆปีสังเกตดูทีนะครับว่าน้ำ เปลี่ยนสีหรือยังถ้าเปลี่ยนเราก็เปลี่ยนถ่ายน้ำไม่เยอะลงทุนไม่ได้มากอะไรแต่คุ้มกับรถ ถ้าทิ้งไว้สนิมเกลอะหม้อน้ำรั่ว เกิดเครื่องฮีทพังนะครับฝาสูบโกงเครื่องยนต์เสียหายหนักนะครับ ต้องดูแลน้ำ ก็มีน้ำกับน้ำมันสำคัญก็สำคัญหมดนะครับแต่จุดนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดก็เสนอแนะสอบถามพูดคุยทักทายคอมเมนต์กันเข้ามาด้านล่างคลิปวิดีโอนะครับสำหรับคลิป นี้นะครับเปลี่ยนถ่ายหม้อน้ำน้ำหล่อเย็นนะครับก็นำมาฝากเล็กน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามด้วยสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ